สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมตานะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ map ชักเขยออีกแล้วนะครับผมซึ่ง วันนี้ผมก็ จะมาสอน แบบ เอา Robux ฟรีใน map นี้นะฮะ มันก็ต้องแบบมีเวลที่เยอะนิดนึงหรืออะไรพวกเนี้ยนะครับ มีเวลที่แบบเยอะนิดนึงเราก็ต้องโหดประมาณนึงอะนะครับแล้วก็ต้องขยันฟาร์มนิดนึง แต่ถ้าคุณแบบขยันฟาร์มแล้วได้มาเนี่ยบอกเลยว่า คุ้มแน่นอนนะครับ ซึ่งผม ได้กับ map นี้ไปแบบได้ Robux กับ map นี้ไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็มี UGC เข้ามาใหม่ด้วยนะ เป็นอันนี้ แล้วก็หมวกคาวบอยอันนี้นะครับ ซึ่งผมยังไม่รู้แบบผมรู้อะไรวิธีการรับแต่ผมยังรับไม่ได้นะ เพราะมันต้องฟาร์มหนักจริงนะครับผม แล้วก็เหตุผลที่ผมไม่ได้ลงคลิปหลายวันก็คือผมไม่รู้จะลง map อะไรนะครับผม คือ map Anime Champion Simulator เนี่ยก็ไม่รู้นะว่าผมจะอัดอะไรยังไงดีเพราะ จะอัดให้โชว์อะไรพวกเนี้ยก็แบบมันก็ไม่ใช่เนาะนะครับ ผมก็รอมันอัปเดตก่อนละกันสำหรับ map Anime Champion Simulator นะครับผม นะ คือแบบมันเป็น คือเราน่าจะต้องเปิดไข่แล้วแหละนะครับผม ก็คือนั่นแหละ เราจะต้องแบบ AFK แล้วก็เปิดไข่ เกมมันเริ่มมีแค่นี้แล้วนะ เอาจริงนะครับ ผมว่าผมจะหันไปหาเล่นแบบวันพีซอยู่นะ อย่างเช่นแบบหา map อะไรที่มัน สนุกสนุกหน่อยอะนะครับ เกมมาเข้าเรื่องเราเลย ก็คือคลิปที่แล้วผมได้สอนรับไอเทม UGC ไปแล้วใช่ไหม ซึ่งคลิปนี้เราจะมาสอน ได้ Robux ฟรีในแบบนี้นะครับผม อันดับแรกคุณจะฟาร์มมาแบบโหดๆเลยก็ได้ ถ้าผมแนะนำนะ สักประมาณแบบ คุณอยู่ด่านเนี่ย Candy Land นะครับ อยู่ด่าน Candy Land คุณก็สามารถแบบได้ Robux เยอะๆได้แล้วนะครับผม ถามว่าทำยังไงก็คือ ด่าน Candy Land ก็คือคุณต้องมา ด่านที่ 3 นะครับผม แล้วก็ มีพลัง 120 billion อ่ะ 120 billion นี่ก็ฟาร์มหลายชั่วโมงอยู่นะครับผม ฟาร์มก็คือแนะนำให้เอาตัวนี้นะครับ หรือไม่ ถ้าใครอยาก จะฟาร์มเร็วๆ เดี๋ยว ผมจะช่วยหน่อยละกันนะ คือผมจะสุ่มแจกพวกสัตว์เลี้ยงพวกเนี้ยนะครับผม ใครที่อยากได้ก็พิมพ์ชื่อมาใต้คอมเมนต์นะครับผม คือผมให้ทุกคนเลยนะ ถ้าสัตว์เลี้ยงผมพอนะ โอเค ก็ฟาร์มตัวนี้นะครับ คือคืนนึงเนี่ย ผม AFK ทั้งคืนเลยนะ หลายชั่วโมงอยู่ เราก็จะได้ไข่ตัวนี้นะครับ เมื่อวานนี้ผมได้ไข่มา 4,000 กว่าฟองนะครับผม แล้วผมก็จะสุ่มแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาแค่2ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้จะหายเนี่ย มันก็จะราคาแบบไม่ค่อยเยอะมากนะครับทุกคน อันนี้ผมบอกก่อน เพราะสัตว์เลี้ยงแบบนี้มันค่อนข้างหาง่ายมากครับ เล่นโหดแล้วมันจะหาแบบ โคตรง่ายแบบง่ายเกินอ่ะ ก็คือ เนี่ยเราจะปิดไว้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เอาแค่2ตัวนี้นะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกเรทราคาแล้วกันนะครับ คือคุณจะจิ้มแบบนี้ดูก็ได้ว่าเรทราคามันจะยังไงนะครับ อย่างเช่นตัวนี้มี 615 ตัว ก็ประมาณ3 Robux ก็ได้นะครับตัวนี้ ใครจะเอาเป็น5 Robux ก็ได้นะ อันนี้5 Robux ผมก็ขายออกนะ แต่ ช่วงนี้ผมจะขายมาเป็น3 Robux แล้วนะครับ ส่วนไอ้พวกนี้มันก็ขายไม่ค่อยได้หรอกครับเนี่ย อันเนี้ย อย่างตัวนี้ก็1 Robux นะครับ คือ1 Robux เราไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะครับ จาก Roblox เราก็จะแบบได้แค่0คือจะไม่ได้เลยถ้าเราขาย1 Robux ก็ถ้าจะขายแนะนำให้แบบ2 Robux ขึ้น ซึ่งสัตว์เลี้ยงเราก็ต้องดีด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปใน จุดขายของกันเลยก็คือDonate Plaza นะครับผม มันก็เหมือน Map Please Donate นั่นแหละครับ แต่อันนี้มันก็จะแบบ มันก็จะเหมือนซื้อไอเทมในเกมนั่นแหละครับ ซึ่งผมเพิ่งเคยเห็นแบบนี้ทำเป็นแมปแรกเลยนะครับผม ก็ถือว่าเจ๋งดีนะ นี่นะครับ พอเข้ามาใน Donate Plaza ก็ จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ก็คือเรามาได้ตั้งแต่เวล1เลยนะครับ มาเลือกซื้อได้นะ ถ้าสมมติว่าเอ้ยใครอยากได้ไททานิกเนี่ยพวกเนี้ย มันก็จะมีแบบ ผมบอกก่อนนะ มันจะมีขายที่แบบถูกๆอยู่นะครับ อันนี้ก็คือแพงนะ ไอตัวเนี้ยผมขายแบบ ถูกมาก 20 Robux อ่ะ มันจะขายสัก 40-50 นะตอนนั้น นะครับผม ส่วนตัวฮิวผมก็ขายแบบค่อนข้างถูกนะแบบนี้ นี่เห็นไหมไททานิก 10 Robux นะครับผม พอเรากดซื้อปุ๊บ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้ซื้อนะ พอเราซื้อเราก็จะได้ ไททานิกตัวนี้นะ ค่อนข้างถูกมากนะ แต่มันเขียนว่าแบบออกไป0ตัวอย่างนั้นผม ไม่รู้ว่ามัน เนี่ยเห็นไหม ไม่รู้ว่ามันยังไงนะ ผมไม่กล้าซื้อนะครับ ถ้าผมจะซื้อก็คือแบบจะซื้อตัวที่มันแบบเนี่ยแบบนี้ จะมีขึ้นแบบนี้เลย อุ้ยถูกอยู่เนี่ยนะ ขอต่อรองสักหน่อยครับ8 Robux ได้ไหมเพื่อน เราจะมาลอง เราก็เอาไปขายเก็งกำไรได้นะครับ อย่างผมเนี่ยเอาไปขาย 20 30 ยังออกเลย8 Robux please โอเค COMV ไหน อะไร ไว้ผมตามมาทำไม Wait what เฮ้ย ให้ผมซื้อ ยังก่อนแล้วกัน พี่ผมอยากซื้อตัวนี้มา สักแบบ8ได้ไหมเพื่อน8ได้ไหม please man เฮ้ย ได้นะครับผม What พิมพ์ไททานิกแล้วกัน ขี่ ไททานิก ยังไงครับ ตอนนี้มาต่อราคาเขานะครับ ตอนนี้เรทมันอยู่ที่30นะครับ ปกติผมก็เจอคนขาย10เยอะนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาแบบไปเอามาอย่างไงเยอะขนาดนั้นนะ แล้วก็คือคนที่ได้จากแบบนี้ ขาย20แล้วก็คือแบบอุ้ย เชดวอล์กเฮ้ย วิวคิวรี่เลยเนี่ย น่าจะเป็นของก๊อปนะ โอเคนะครับนี่ อันนี้ก็คือ top อันนี้ก็คืออะไรอะ top คนที่ได้หรือเปล่านะครับ น่าจะใช่ คนนี้ติดไหม นี่ครับผม อันนี้ก็คือ top คนที่มีคนซื้อสัตว์เลี้ยงเยอะที่สุด นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ คนที่แบบ ซื้อสัตว์เลี้ยงไปใช้ Robux เยอะที่สุด ใช่เหรอ ก็คือ donate นะครับก็เหมือนแบบพี donate นั่นแหละ ซึ่ง เราจะมาสอน ทำแบบนี้กันนะครับผม อุ้ย8ขออย่าซื้อ ขอซื้อเลย ครับ เราก็จะซื้อนะ นี่ ตอนนี้ผมก็ได้ไททานิกมาแล้วนะครับ เป็น อะไรของเขาเนี่ย ซึ่งแล้วก็ คือผมเอาไป sell my Titanic of 10 Robux อะไรเนี่ย I have pet this อะไรเนี้ย ซึ่งผมเอาไปขายต่อได้นะ ประมาณ 20 ก็ได้ 25 ก็ได้นะครับ ซึ่ง8 Robux นี้ค่อนข้างถูกมากนะครับ จริงซื้อก็ได้นะ 10 โอเค เดี๋ยวผมให้ดู รายได้ที่ผมได้จากแบบนี้ไปแล้วกันนะครับ ซึ่งมันขายได้ค่อนข้างดีนะ มันแบบ ถามว่ามันดีกว่าแบบ Please Donate ไหม Please Donate มันก็ต้องแบบ เนี่ยเห็นไหม คือผม 63 Robux เลยนะครับสำหรับแบบนี้ ซึ่ง ผมก็แค่แบบไปฟาร์มตัวเสร็จแล้วก็เอามาขายแบบเนี้ยทางบูธ สมมติว่าเราอยากขายตัวนี้เราเห็นไหมนี่ราคามีมากมายนะครับ ผมขายสัก 20 โอเค เราไปซื้อแล้วก็มาขายเก็งกำไรก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมา ซึ่งแบบนี้ก็รายได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอน ที่แบบ เรา ทำแบบนี้นะฮะให้มันมีราคาแบบนี้ อันดับแรกครับ คุณก็เข้าไปใน Roblox นะครับ โอเค เฮ้ยทำไมเป็นหมุนๆอย่างนี้ เข้าใน Roblox เสร็จใช่ไหม ซึ่งถ้าคุณจะทำใหม่นี่คุณก็ต้อง remap ด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนละกัน ซึ่งผมจะเข้าไปใน map ของผมนะ ถ้าใครที่ไม่ค่อย ไปมี map อะไรอะ กดไปตรงตัวเราก่อนเลยก็ได้นะ กดมาปุ๊บ กดมาตรงนี้นะครับ แล้วก็กด อันนี้ผมสอนในคอมนะ ในโทรศัพท์ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำยังไงนะฮะ อ๋อ เห็นไหมเรา นี่คือแบบของผมเองนะครับ ทำเล่นๆนะ ไม่มีอะไรมาก แล้วก็เข้ามาตรงที่ Store นะครับผม เนี่ย แล้วมันก็จะเห็นเนี่ย อันนี้คือเอาไว้ขายสำหรับแบบนี้เลยนะ ก็กด Add Game Pass นะครับผม โอ้ช่วย ซึ่งพอเรากดมาปุ๊บ นี่เราก็กดเข้าไปในแมปที่เราจะเพิ่ม Game Pass ก็เป็นแมปนี้แล้วกัน พอกดมาแบบนี้ใช่ไหมทุกคน แล้วเราก็กดตรงที่ Access Item แล้วก็กดตรง Pass นะครับ แล้วก็มากดตรงนี้เลย Custom Pass โอเคนะครับ แล้วเราก็ตั้งชื่อไปเลยมั่วๆก็ได้นะครับ ผมจะตั้งเป็น JJ II แบบ JJ แล้วกัน ปึ๊บ แล้วก็กดตรงนี้ไปนะครับ พอกดเสร็จปุ๊บ ตอนนี้มันก็ยังไม่มีแบบขายแบบนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปใน game pass ที่เราจะตั้งขาย แล้วก็กด sell อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดติ๊กตรงนี้ปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็ตั้งราคา Robux ที่เราอยากได้ ซึ่ง จะตั้งเท่าไหร่ดี ตัวอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมดูก่อนเพราะผมยังไม่ค่อยมีราคาไหนนะครับ สัก 25แล้วกัน มาว้าวเลยเนี่ยเพื่อนจี้เลย ผมยังไม่ว่าอยากซื้อของเขาเท่าไหร่ เพราะว่าเขามีแต่แบบ นี้ตั้งไว้ให้สำหรับคนที่แบบ อยากได้จริงๆ ก็เป็นสัก 25 Robux แล้วกัน กด save พอเราได้แบบนี้ใช่ไหม กดอย่างนี้ คือแบบเนี้ย มันก็เหมือนแบบให้คนอื่นมาซื้อ game pass ของเรานั่นแหละนะครับ ก็คือแนะนำให้มีแบบ game pass เยอะๆนะสำหรับ เนี่ยอย่าง 3 เนี่ย ผมขายเยอะ ผมก็จะ มีไว้เยอะๆนะครับ เพราะว่าเขาซื้อ game pass เราแล้ว เขาจะมากดซื้ออันเก่าอีกไม่ได้นะครับ ก็มีประมาณนี้แหละ แล้วถ้าเนี่ยเห็นไหม กดมันก็ยังไม่มีนะ คุณต้องรีก่อน 1 ครั้งนะครับ ก็คือ ออกตรงนี้ แล้วก็เข้าไปนะครับ ฟรี แบบนี้ก็ มีทั้งได้ Robux ฟรีแล้วก็แบบ ได้ทั้ง ซีฟรีนะครับผม ค่อนข้างดีเลยนะ ซึ่ง โอเคเราก็รีนะเนี่ย ตูเนตพาซ่าเข้าไปนะครับ โลกนี้ ถ้าอยู่โลกหนึ่งมันก็จะมีประตูเข้าไปอยู่นะครับ มอง โอเคนะเรามาดูกันว่าราคาที่เราได้ทำนั้นมันจะมีอยู่ในนี้ไหม ดูถึงชายชานี่นะครับ นี่ไง25นะครับก็ตั้งขายได้ปกติ เดี๋ยวนี้ไม่มีคนมาซื้อผมเลยนะ ตัวที่มันถูกๆก่อนแล้วกันเอาสัก ตัวนี้1 Robux รอดูคนมาซื้อก่อนนะครับ คือผมเอาตรงนี้แล้วกันที่แบบ ได้ Robux เลยอ่ะ จะมีใครมาซื้อไหมเนี่ยผมอยากให้ดูตอนที่เราแบบขายได้มากๆนะครับ จะมีไหมซื้อหน่อยครับเฮ้ยครับ เฮ้ยคนนี้ยังไงครับ ซื้อไหมผมไม่ซื้อนะ นี่นะพอเราขายได้เท่าไหร่มันก็จะมีขึ้นอยู่ตรงนี้อย่างผมนี่ก็118 Robux นะครับผม ซึ่งผมโอ้โหคนนี้ได้เป็นหมื่นเลยอ่ะ เนี่ยจริงผมแนะนำให้มาตั้งตรงกลางนี้นะครับมันจะมีคนซื้อเยอะนะฮะ เพราะว่ามันเห็นง่ายนะแบบเข้ามาปุ๊บเห็นเลยอะไรเงี้ยแล้วมันแบบอยู่ตรงกลางเลย มันขึ้นบักอะไรเนี่ย หรือไม่ถ้าคุณแบบ ขี้เกียจฟาร์มอะไรพวกเนี้ย คุณก็ ทำอย่างตอนผมต้นคลิปอะที่แบบต่อราคาเขานะฮะ เช่นไททานิกตัวนี้อะ ตอนนี้ rate มันอยู่ที่7ผมต่อมาที่8นะครับ ซึ่งมันขายเป็นประมาณ15หรือ20ประมาณนี้ได้นะครับ25นี่ไม่ขายไม่ค่อยออกนะ ถ้าผมขายผมก็ขายอยู่ที่ประมาณ20นะครับ20อะเฮ้ย โอเคเนี่ยครับ20นะ จะขายประมาณนี้ส่วนตัวนี้ผม ขายประมาณ2นะ ส่วนตัวสีเขียวผมก็ขาย1ไอ้พวกนี้ก็ขาย1เพราะว่าเหมือนแจกอะขาย1ก็คือเหมือนแจกนะครับผม โอเคนะครับมีประมาณนี้แหละนะสำหรับการได้ Robux ฟรีใน map นี้นะครับผม ก็ได้ค่อนข้างง่ายนะถ้าเขาถูกใจ สัตว์เลี้ยงของเราจริงๆเขาก็จะซื้อนะ แบบเฮ้ย อยากได้จริงๆเขาก็ซื้อนะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับผม ก็สำหรับใครที่ อยากมาหา Robux แบบนี้เดี๋ยวผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ใคร ที่ผมไม่ลงคลิปนะเดี๋ยวผมจะมาลงคลิปบ่อยๆแล้วนะครับ ไม่รู้จริงๆว่าผมจะอัดอะไรนะผมแบบ <laughs> นั่นแหละครับงงมากไม่รู้จะอัดอะไรดี ก็ใครที่อยากได้ เข้ามาเลย สัตว์เลี้ยงแบบนี้นะ ก็ทิ้งชื่อพิมพ์ชื่อไว้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผม แจกเป็นในพวกนี้ให้นะฮะ ก็คือผมจะ ส่งผ่านจดหมายนี่นะครับ ถ้าคุณพิมพ์ชื่อมาก็ ดูตรงแถวนี้บ่อยๆแล้วกันนะครับ คุณอาจจะได้ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับแบบนี้นะ คลิปหน้า Map Anime Champion Simulator มันจะอัพตอนไหน ก็ถ้ามันอัปเดตเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะ คลิปนี้ก็จบ เท่านี้นะครับผม ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ชอบมากๆก็กดติดตามนะครับผม ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็บายนะครับผม บาย